สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะให้แฟนลองตัดหญ้าโดยใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับอันนี้เพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับก็ยังไม่เคยให้ตัดนะครับเพราะว่าเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับถ้าไม่เคยตัดก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับนี่นะครับคันเร่งจะอยู่ตรงนี้นะครับแต่แฮนด์ตัวนั้นผมเอามาใส่ไว้เฉยๆนะครับนี่นะครับคนตัดก็ยังไม่รู้นะครับว่าใช้งานแบบไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะแนะนําก sure ่อนนะครับนี่เวลาตัดนี่กดตรงนี้แล้วกดกดปุ่มเล็กกดปุ่มเล็กเออกดกดดึงขึ้นเออกดขึ้นก่อนแล้วกดปุ่มเล็กกดไว้เออกดกดแค่ก่อนแล้วกดปุ่มเล็กให้เข้าไปกดให้เข้าไปกดปุ่มเล็กเออแบบนั้นแหละนี่นะครับก็ไม่เคยใช้งานนะครับก็ค่อนข้างที่อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมไม่กล้าอยู่ใกล้นะครับ ตัดได้ขาดสุดมานี่เลยเอองั้นแหละอันนี้เป็นงานเป็นการตัดเครื่องตัดยาไฟฟ้าครั้งแรกนะครับไอ้เครื่องน้ำมันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็เคยตัดอยู่ครั้งสองครั้งนะครับ ตัดแย่ประมาณ10-20นาทีนะครับอันนี้เป็นการใช้งานกลางเรกนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจนะครับก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับ นะครับี่ก็เริ่มที่จะตัดเป็นแล้วนะครับถ้าสวิตช์ปิดเปิดนะครับถ้าดัดแปลงไปอยู่ตรงตรงที่เดิมนะครับตรงคันเร่งตรงนั้นน่าจะใช้งานได้ดีนะครับก็ม,มีเพื่อนๆนบางท่านนะครับที่แนะนํามานะครับให้ใส่ตัวปรับความเร็วรอบนะครับอันนี้ผมก็คิดอยากจะทําอยู่นะครับแต่ ต้องลองหาข้อมูลดูก่อนนะครับน้ำหนักก็ไม่มากนะครับเครื่องตัวนี้นะครับเบาวกว่าตัว G X 3 5นั่นเยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นนาข้าวนะครับก็มีแต่ย้าขึ้นนะครับเพราะว่าทํานาหวานนะครับอันนี้ไม่ได้ข้าวแล้วนะครับก็ลงทุนหมดไ้หมดไปเยอะอยู่นะครับสําหรับการทํานานะครับ นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านค้าไว้ให้นะครับก็เป็นร้านที่ผมสั่งมานะครับก็สั่งซื้อในลาซาด้านะครับราคาประมาณหกพันประมาณห้าพันหร้ยหกสิบสามบาทนะครับก็เป็นช่วงที่ลดราคานะครับตัวแฮนด์ตรงนี้เป็นแฮนด์เก่านะครับตัวเครื่องจะจับจะจับตรงนั้นนะครับตรงที่สีส้มๆนะครับถ้าเป็น ตัวเครื่องเดิมนะครับอันนี้ผมเอาแฮนด์เก่ามาใส่นะครับเพื่อให้จับได้ถนัดมือกว่าเดิมนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับถ้าชนพวกตอไม้หรือว่าชนดินอะไรหนักๆนะครับเครื่องจะจะตัดนะครับนี่นะครับเครื่องจะตัดการทํางานไปนะครับก็รอสักครู่นะครับแล้วก็ค่อยกดมาใหม่นะครับ เป็นการใช้งานเครื่องไฟฟ้าครั้งแรกนะครับก็ต้องคอยดูคอยแนะนํานะครับแต่ถ้าบางท่านนะครับที่เคยใช้เครื่องน้ํามันอยู่แล้วนะครับนี่ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับเรื่องการตัดหญ้าโดยใช้เครื่องไฟฟ้าแต่ถ้าบางท่านนะครับที่ไม่เคยใช้เครื่องตัดหญ้าเลยนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับ นี่นะครับถ้าปิดก็กดหนึ่งครั้งก็ถือว่าปิดนะครับเป็นไง,ต,นงไต,ตัดยากไหมหญ้ามันบางอ่ะไม่ตัดตัดยากไหมการใช้เนี่ยไม่ยากน้ำหนักหนักนิดนึงหนักนิดหนึ่งนะครับสําหรับผู้หญิงนะครับก็เขาว่าหนักนิดหนึ่งนะครับน้ำหนักก็น่าจะสักประมาณหกกิโลนะครับหกเจ็ดโลนะครับเบากว่าเครื่องตัว X ตัว GX สามห้านะครับ คลิปนี้ก็อถ้าถ้าเพื่อนๆปิดเครื่องหยุดเครื่องนะครับถ้าไม่ใช้แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆไปโดนตัวนี้นะครับไปโดนโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับเครื่องตัวจมุนนะครับก็ควรที่จะถอดออกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ